สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิว MLC DOLAHYDE นะครับคันนี้บอกเลยสเปคจัดเต็มนะครับด้านหลังนี้ สเปคเป็นแบบไหน ติดตามคลิปนี้ได้เลยครับผม
อดทนครับพี่น้องประชาชน ผมสัญญา มั่นใจ
มั่นใจนะ
อดทนอีก1 ปี
โอ้
สัญญาครับอีก1 ปี
ทุกอย่างจะดีขึ้น
ทุกคนก็จะชินเอง
何？お前はもう死んでいる。
มาครับหน้าตาโดยรวมของรถก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีละส่วนเลยนะครับว่าแต่ละส่วนนั้นวัสดุเป็นอะไรนะครับหน้าตาประมาณไหนนะครับผมเรามาเริ่มดูในส่วนแรกก่อนเลยเราจะไล่มาตั้งแต่ข้างหน้าก่อนเลยนะครับคือจากด้านแฮนด์นะครับมาข้างหลังคือล้อหลังเป็นอันดับสุดท้ายนะครับผมมาครับเรามาดูส่วนแรกครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นแฮนด์ก็ประมาณนี้เลย chromoly 9 นิ้วนะครับผม ทรงประมาณนี้นะครับ กว้างประมาณ29นะครับตัวนี้และแน่นอนครับราคานี้ full chromo แน่นอนนะครับผม ส่วนที่2นะครับในส่วนของปลอกแฮนด์ก็คือตัวนี้นะครับยาวประมาณ150มิลนะครับเป็น OEM นะครับลายแหวนเขานะครับผม ประมาณนี้เลยสีเขียวทหารนะครับส่วนต่อมานะครับ stem นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับจะเป็น The Set นะครับผม Offset ประมาณ50มิลนะครับ เป็นอลูมิเนียมงานหล่อนะครับผมหน้าตาโดยรวมประมาณนี้จากด้านข้างนะครับเมื่อกี้ดูด้านบนไปแล้วส่วนต่อมานะครับ Headset ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับเป็น1เซน1/8 นิ้วนะครับเป็น integrate แล้วนะครับมาพร้อมกับฝาทรงสูงสูงประมาณ หน้ามี3เซนนะตัวนี้นะ ประมาณนี้เลย ส่วนต่อมานะครับ fork หรือว่าตะเกียบนั่นเองนะครับก็คือตัวนี้เป็นสีเหล็กนะครับผมแล้วเขาก็พ่น clear ทับมาเฉยๆนะครับมันก็จะมีสนิมประมาณนี้นะครับสองฝั่งสนิมมันจะขึ้นปกติอยู่แล้วนะครับสไตล์สีเหล็กแบบนี้นะครับ ถามว่าทำให้แข็งแรงน้อยลงไหมไม่มีผลนะครับผม และที่สำคัญตัวนี้ เป็น built-in มาแล้วด้วยคือไม่ต้องใส่ฐานของลูกปืนนะครับเป็น integrate ใต้นี้นะครับสามารถใส่แบริ่งลงไปได้เลยนะครับส่วนต่อมานะครับหรือดุมหน้านั่นเองนะครับตัวนี้เป็นแบริ่งนะลื่นปลื้ดเลยมาพร้อมกับแกนที่ยาวเลยนะครับสามารถใส่เป๊กได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมแกน10มิลครับ ส่วนต่อมาครับขอบล้อนะครับเป็นตัว Alien Nation นะครับชื่อว่า Black Sheep Rim นะครับผมเป็นขอบล้อ2ชั้นนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Double Wall Rim นั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมานะครับเป็นยางนะครับเป็น E-CAT Decoder นะครับ High Pressure นะครับ120 ปอนด์นะครับผมตัวนี้ ขนาด 2.3 นะครับมากับสีเขียวทหารแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนต่อมานะครับเฟรมนะครับมากับขนาด 20.5 นะครับท้ายประมาณ 13.6 นะครับสีเหล็กนะครับผมกระโหลกเป็นมิด BB นะครับ dropout 14 มิลนะครับสไตล์รถ street ทั่วไปนะครับผมที่สำคัญนะครับเฟรมตัวนี้ full chromoly ครับผม ส่วนต่อมานะครับขาจานนะครับเป็นฮาโลนะครับ175 มิลนะครับผมแกน 19 ครับ chromo 8 เขี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ส่วนต่อมานะครับโซ่นะครับก็หรือว่า chain นั่นเองเป็น KMC Full Link แบบหนาหนาขนาดไหนหนาประมาณนี้เลย นะครับดู คล้ายๆกับ Animal นะ แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันเหมือนกันเลยแหละ ส่วนต่อมานะครับใบจานหรือว่า sprocket นั่นเองนะครับผมมากับขนาด 25 ฟันเป็นอลูมิเนียม CNC มานะครับหนาเตอะเลยนะครับผม ดู จากตรงนี้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับบันไดนะครับก็คือตัวนี้เป็น Animal นะครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ บันไดแต่งนะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ หนาๆเลยทนแน่นอนนะครับเล่นได้ยาวๆนะครับผม ในส่วนของดุมหลังนะครับตัวนี้จะเป็น ขับขวาคอก9 full bearing นะครับ แกน 14 มิลนะครับผมหน้าตาจะประมาณนี้ ฟังเสียงกันครับ และยางหลังนะครับเป็น ECAT Decoder 120 PSI นะครับขนาด 2.3 เหมือนกันนะครับเหมือนกับข้างหน้าเลยตัวนี้นะครับลายจะประมาณนี้นะครับ ต่อมาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะครับเป็นเขา AK นะครับผมทรงแฟตตัวนี้นั่งสบายเลยนะครับ ทรงหนาๆหน่อยสีน้ำตาลไหมนะครับผม และอีกส่วนหนึ่งที่เราอยาก present มากเลยนะครับคือหลักอานตัวนี้นะครับ เป็นไฟเบอร์นะครับตัวนี้นะครับไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับเป็นไฟเบอร์นะครับเป็นพลาสติกนะข้างในเป็นอลูมิเนียมข้างในนะครับก็คือแข็งแรงเลยแหละน้ำหนักเบานะครับเบากว่าหลักอานอลูมิเนียมถึงเท่าตัวนะครับผมตัวนี้ ความยาวอยู่ประมาณ150มิลมั้งเนี่ยดึงสุดแล้วได้เท่านี้นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือรถ MLC DOLAHYDE นะครับในงบเพียงแค่ 15,900 บาทเท่านั้นนะฮะท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ด้านบนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ ฝากติดตามเพจ Voulez BKK แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เราจะพยายามอัปเดต สอนท่า หรือว่า trick การประกอบรถบ้าง รีวิวรถต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราปิดคลิปเพียงเท่านี้ แล้วคลิปหน้าเราจะนำอะไรมาเสนอ ฝากติดตาม Voulez BKK ด้วยครับผม สวัสดีครับ